สวัสดีครับผม กลับมาพ้อกับผมนะครับ พี่น้องกับช่องทิดชัย Channel นะครับมื้อน่ะ พาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดแล้วครับ แต่หวานนี่หายากครับพี่น้อง หายากครับหวานน่ะแต่มื้อนี้ก็จักสิเปลี่ยนทรงใดบุครับจักสิได้ เห็ดพอแจงบ่พอแกงจังไดบุนะครับ กลับไปรุ่นนี้เบิ่งนำกันนะครับโคกเก่าหมายเก่าพี่แหละครับพี่น้องบ้านซับมงคลพี่แหละครับโคกไหนเพี่แต่หูว่าห่างคักแล้วครับเห็ดมื้อน่ะ ย่างมาบักย่างไก่แล้วครับยังบ่ทันพอเห็ด จักดอกอยู่ครับ ไปครับ ไปเบิ่งนำกัน ละโงกดอกแรกของเขาครับ เป็นละโงกบาน โอ้ย ดอกเห็ดไหม แต่เหลือตุนแล้วแท้เบิ่งดูถึงงอถึงแมงกิน ผึ่งแดงครับ บานหนึ่ง ผึ่งส้มผึ่งเลี้ยงครับ ละโงกขาวหน่อยครับหน่อยข้างหน่อยเนี่ย ผึ่งแดงครับ ผึ่งแดงอีกสองดอกครับ หน้าขาวดอกหนึ่งครับ เห็ดห้างครับครับ ผึ่งไข่อีกดอกหนึ่งครับ หน้าขาว ผึ้งขาลายครับ ย่างมาขาอ่อนแอแตเลยครับพอเห็นนะครับสามดอก แต่ดอกงามอยู่ครับ นกยุงอีกดอกครับ งอลงงองอยู่ ผึ้งแดงครับ อยู่กับทางก็อยู่กับทางโพดนี่ก็ได้ เห็นว่าก็ได้แว่ก็บ่เกิดไกลๆทางอยู่หน่อยเนี่ย นี่เนาะหนทางก็ได้ นกยุงอีกดอกครับ โอ้แต่ดอกงอๆลงงอๆอะไรเงี้ย ผึ้งแดงครับ โอ้อึดคักครับพี่น้องเห็ดมัน งูหายากเลยแหละ ผึ้งแดงอีกดอกนึงครับ ผึ้งขาลายอีกครับดอกน้อยๆ ผึ้งแดงอีกสองดอกครับ บ่แห้งเท่าหวานหนึ่งหวานหนึ่งแห้งกว่านี้อยู่ครับ ก็น้อยอีกดอกหนึ่งครับ พ้อผึ้งแดงอีกหมู่หนึ่งครับ สี่ห้าดอกครับเป็นหมู่อยู่ ตรงไหนคุณครับนี่ เดี๋ยวครับ อยากแห้งแน่เนาะครับ ดอกนี่ แห้งโพดครับบ่แล้วครับ ผึ้งแดงอีกครับแต่อยากแก่อยู่ครับ อีกดอกหนึ่งผึ้งอย่างนั้นน่ะ อยากแห้งแน่ครับ แต่เอาได้อยู่ครับ โอ้ดอกนี่ไปบ่ได้แล้วครับ อยู่นี่แหละเจ้าเป็นเชียร์ต่อไป ว่าที่เห็ดผึ่งขางองอหมือนครับ งอละงอกละแงกนี่ เบิ่งสองดอกนี่เอาได้บ่นะครับ สงเกียแท้ โอ้เอาบ่ได้ครับ เอาได้หนึ่งอยู่ครับ นี่ เตนี่ แมงกินแล้วครับ ไว้นี่เนาะให้เป็นเชี่ยต่อไป เห็ดห่างแล้วบ่แล้วก็พอแต่เห็ด แก่ๆแห้งๆนะครับ นี่ แห้งก็แล้วครับเอาบ่ได้หรอกครับ เห็ดกออีกดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งอยู่ทั้งนี้ครับ ห่มเดียวกันเลยครับ มาหอดรถเฮาแล้วครับบัดนี้ มื้อนี้จอดรถ ง่ายมองครับพี่น้อง พูนครับรถเฮา จอดทะเลอยู่พุ่นครับ มาเบิ่งผลงานการเก็บเห็ดของเราครับพี่น้องมื้อนี้ เนี่ยครับ ระยะย่าง สิบอกให้พี่น้องฟังนะครับ ถ้าเป็นกิโลเมตรออกมานะครับ ที่ 20 กว่ากิโลพุ้นแหละครับพี่น้อง คันว่า 30 โลครับ สำหรับย่างมื้อนี้นะครับนะ ได้เห็ดส่ำเนี่ยครับผม ได้ส่ำนี้แหละครับ แบบยากแบบสุดเลยครับ คิดว่ามื้อวานนะเฮาไปไกลนะครับ ก็ยังบ่ไกลเท่ามื้อนี้ครับ มื้อนี้ไกลกว่าเก่าอีก กว่าครับ ไปไต่คิดว่าจอดรถจากท่งหนึ่งเนาะครับ ย่างไปฮอดผาภูว่าบ่ครับ ข้ามเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งกว่า ได้ส่ำนี้แหละครับ ก็ถือว่าได้หน่อยหนึ่งอยู่แล้วเนาะครับเนาะ ดีกว่าย่างฟ้าวอยู่ สำหรับคลิปนี้ครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องทิดชัยด้วยครับ พอได้มีกำลังใจย่างสู้ต่อไปครับ ท้ายคลิปนี้ก็วิ่งนะครับพี่น้อง ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆ สู่ผู้สู่คนเนาะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ